สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้ฟางมี Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยค่ะ เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆ สามารถสอบถามนะคะ รายละเอียดมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฟังฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟังด้วยนะคะ มาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พี่ๆจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะหนึ่งขอไข่ดอชดานะคะ สามแปดสองสอง กรุงเทพมหานคร กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆเลยค่ะ ไฟหน้านะคะ แอล อี ดี Projector ไฟ Daytime Running Light นะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อย กันชนด้านล่างนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้ด้วยค่ะ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ พี่ๆเดิมแท้โรงงาน การันตีโครงสร้างสวยๆเลยค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจหรือว่าชื่นชอบนะคะ Honda Civic เอฟ ซี กำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ บอกเลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ล้อแม็กนะคะ ได้เป็นอัลลอยขอบ สิบหก นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ คันนี้ได้เป็นยาง อ่า Bridgestone นะคะ การันตีโครงสร้างนะคะ สวยๆเลย ได้ยางปีใหม่นะคะ แม็กไม่มีรอยขีดรอยขูดค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ มือจับประตูได้เป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็มาพร้อมระบบกุญแจ keyless ด้วยนะคะ สองฝั่งซ้ายขวาเลย ภายในสวยๆเลยค่ะ มาพร้อมปรับพับกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ได้เป็นกระจกออโต้ทั้งหมดสองบาน ภายในนะคะพี่ๆ โครงสร้างนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตไม่มีขยับค่ะ สีมาร์กยังติดอยู่เลยนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้น เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันเลย แปดหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะ ในส่วนของอ่าพวงมาลัยได้เป็นมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ นี่สวยๆเลย พวงมาลัยสวยๆเลยนะคะ หน้าจอมาพร้อม อ่า ยู เอส บี นะคะอ่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วเรียบร้อยเช่นกัน Bluetooth นะคะ ไร้สายนู่นนี่นั่นก็คือได้หมด ฟังก์ชันครบนะคะ Air Auto เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะคะ โหมดประหยัดอ่าประหยัดพลังงานนะประหยัดน้ำมันนะ ภายใน คันนี้เป็นรถหน่วยงาน คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะ พี่ๆ รถหน่วยงานปลดระวางค่ะ ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย ภายในสวยมากๆ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลยค่ะ กระจกนะคะ ซ้ายขวา ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ กระจกหลังตัดแสงนะคะ ภายในสวยมาก คันนี้ภายในไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะไม่มีฉีกขาดนะคะ ไม่มีแตกเลย สวยเดิมค่ะ เบาะหนังนะคะ สวยๆตึงๆเลย เบาะหนังสวยๆตึงๆนะคะ มาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยค่ะ หัวน็อตนะคะ สวยๆค่ะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลย ราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาท หัวน็อตตามซอกประตูไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ ภายในสวยๆเลย ภายในไม่มีช้ำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ พี่ๆ การันตีโครงสร้างสวยๆเลยค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนเลย เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลัง ไฟท้ายรูปตัว C นะคะพี่ๆ สวยๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าว โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบนะคะ มาพร้อมกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานแล้วเรียบร้อยค่ะ กระจกหลังก็พาเดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้ ด้านในมาพร้อมกับยางอะไหล่ค่ะ เครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ รอยซีลนะคะ รอยเชื่อมรอยซีลต่างๆนะคะ สวยๆเดิมๆเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ ไฟหลังพาร์ทเดิมโรงงานค่ะ ซ้ายขวาเลย ไฟท้ายพาเดิมโรงงานซ้ายขวานะคะ ไม่มี ขยับไม่มีถูกไขมาเลยค่ะ การันตีโครงสร้างนะคะพี่ๆของเรามีตัวรถให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการอยู่แล้วนะคะ เรื่องโครงสร้างพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเลย สวยเดิมแน่นอนนะคะ ภายใน สวยๆไม่มีช้ำค่ะ ไมล์แปดหมื่นเก้าพันนะคะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ โครงสร้างสวยๆเลย เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนเลย ภายในสวยๆ หัวน็อตตามซอกประตูไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ แผงประตูสวยๆเลยพี่ๆ ไม่มีขีดไม่มีขูดเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาท กระจกข้างนะคะ มีเลนวอชมาให้แล้วเรียบร้อย ฝั่งด้านซ้าย กระจกหน้าก็พาเดิมโรงงานค่ะ อ่ะ เดี๋ยวฟังพาชมในส่วนของตัวนะคะ โครงสร้างด้านในกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ พี่ๆด้านใน คานหน้านะคะ ซ้ายขวา สวยๆเลยพี่ๆ หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ เครื่องยนต์นะคะ แห้งๆเลย ไม่มีไหลมีเยิ้มค่ะ คันนี้นะคะพี่ๆ ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางการันตีโครงสร้างสวยๆเลย รถหน่วยงานนะคะ ข้อดีของเขาเลยคือเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบอยู่แล้วนะคะ ข้อดีของเขาคือเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ maintenance ตามรอบอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของตัวโครงสร้างรถนะคะ การใช้งาน อ่า ถ้าเกิดเราซื้อต่อมานะคะ เราจะใช้งานต่อเนี่ย เราต้อง maintenance อะไรยังไง ก็คือลูกค้าเปลี่ยนรอบตามระยะได้เลย น้ำมันเครื่องรอบต่อไป อีก สี่หมื่น โล ลูกค้าก็นับเป็น อ่า น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรกอะไรอย่างเงี้ย ตามรอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการ maintenance ต่อไปได้เลย ก็คือข้อดีของเขาก็คือดูแลอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของตัวรถหน่วยงานเนาะ และอย่างหนึ่งโครงสร้างอะค่ะของเรามีการเลือกและตรวจเช็คก่อนซื้อเข้าบริษัททุกคันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรถทุกคันของเรานะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ พี่ๆสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Civic เอฟ ซี นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคา ห้าแสน อ่า ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพันแปดร้อย บาท ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจหรือกำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ